ขณะนี้เวลาตี 4กับอีก14นาที วันที่1ธันวาคม2567แล้วนะครับ เหลือเวลาอยู่เพียงแค่30วัน ก็จะสวัสดีปีใหม่ 2568 แล้วก็เหลือเวลาอยู่แค่18วัน อบจ.ทั้งประเทศ ก็จะครบวาระ และมีการให้รับสมัคร สมาชิกสภาอบจ.และก็นายกอบจ.ในจังหวัดที่ยังไม่ ได้มีการเลือกตั้ง นายกไม่ได้ลาออก สมัครในวันที่ 23 ถึง 27 ธันวาคมครับ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ผมนะครับ ปลัดเงาะเคาะใจ อยากจะเคาะใจท่านนะครับ ให้อาสา ลงรับสมัคร เป็นสจ.ครับ สมาชิกอบจ.หรือ ในจังหวัด ถ้าท่านคิดว่าท่านก็มีศักยภาพ มีทุนทรัพย์อยู่บ้างคนหนึ่ง ก็เป็น ใน หัวหน้าเลยนะครับ ที่จะสร้าง การเมืองท้องถิ่น ที่จะตอบโจทย์ ตอบสนองปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เป็นน้ำใหม่นะครับเป็นน้ำใหม่ ที่ทำงานด้วยอุดมการณ์ ทำงานเพื่องานครับ ไม่ได้ทำงานเพื่อหวังเกียรติยศชื่อเสียงอันใด เพราะว่างานนี่คือชีวิต งานรับใช้ถิ่นเกิด ถิ่นกำเนิด ถิ่นที่อยู่อาศัย ถิ่นของ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับ คราวนี้เมื่อ ท่านได้อาสาตัว ที่จะลงรับสมัครแล้วเนี่ย เราก็มาสู่กระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน นะครับ โดยการสแกนลิงก์มาที่กลุ่มไลน์นะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดก็ติดตามกันนะครับติดตามกัน ว่ากลุ่มไหน ภาพก็ไม่ได้เอื้ออำนวยหรอกนะครับ แต่เมื่อคืนนะ เหมือนกับว่า ได้ค้นพบ จริงๆการค้นพบของระบบหายใจเนี่ย ชีวิตอยู่กับลมหายใจเนี่ย ก็รู้มาแล้วนะครับ แต่บางครั้งบางคราวที่มันเกิดเหตุการณ์ ที่มันกระทันหันเนี่ยนะฮะ ทำให้เรา ไม่ได้ทำ คราวนี้ก็นิ่งอยู่กับจุด ลมหายใจเข้า พุทลมหายใจออกโท หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจริงๆอ่ะมันก็พูดได้แต่ก็ทำยากแต่ก็ต้องพยายามทำ ไม่ไปคิด ในเรื่องต่างๆนะครับอยู่กับลมหายใจ มันจะทำให้เราอิ่มใจขึ้นนะครับกับการหายใจอันนี้เมื่ออิ่มใจขึ้นนะฮะ ระบบหัวใจที่มันล้มเหลวเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น ก็จะมีเวลา ของชีวิตที่จะทำประโยชน์ นะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนมากมาย ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ที่ติดตาม ให้กำลังใจถูกใจ นะครับ ก็ เปลี่ยนไปที่ Facebook นะ Facebook Cherdchai Klangsatorn อาจจะมีการถ่ายทอดสด นะภายในชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะครับเพราะผมจะเดินไป ใกล้ๆหอนาฬิกามวกเหล็ก มันมีอยู่ที่ที่หนึ่งเป็นที่ซักผ้า ที่นั่นมีสัญญาณ Wi-Fi เนื่องจากว่าเน็ตมือถือเนี่ย หมดแล้วครับ เพราะมันสิ้นเดือนแล้ว ต้อง เติมเงินเข้าไปในระบบ300 บาท นะ ซึ่งการเติมเงินครั้งนี้นะฮะ ถ้าไม่มีแหล่งอื่นมาเสริมมาอะไรนะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่ ก็ ว่ากันตามเหตุปัจจัยจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ไปที่ Facebook นะครับ